สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะจะมีงานอีเวนต์อะไรดีๆ มาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์องค์การมหาชน และวิทยาลัยอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒจัดงานแถลงข่าวความสำเร็จของโครงการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานสินค้าและบริการ กิจกรรม พัฒนาผู้ผลิตงานฝีมือและงานหัตถกรรมสู่ความเป็นเลิศ Grand Master ในรูปแบบออนไลน์ เพื่อยกระดับมาตรฐานองค์ความรู้และพัฒนาสมรรถนะฝีมือของบุคลากร สร้างสรรค์ในสาขาอาชีพเครื่องถม ประเภทเครื่องใช้ และผ้าทอเทคนิคมัดหมี่ สู่ความเป็นเลิศอย่างมีมาตรฐาน พร้อมส่งเสริมให้เกิดความสนใจในคุณค่าของงานฝีมือ แก่กลุ่มผู้สนใจทั่วไป นักเรียน นักศึกษา และผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ค่ะ
การ Grand Master นะครับก็เป็นโครงการที่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์เนี่ย ได้มีการจัดทำแผนพัฒนาอุตสาหกรรมสร้างสรรค์รายสาขานะครับโดยเป็นสาขาหัตถกรรมและงานฝีมือนะครับเมื่อปี 2563 ซึ่งเราก็พบว่าในส่วนของห่วงโซ่มูลค่าเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับบุคลากรที่อยู่ในอุตสาหกรรมเนี่ย มีความจำเป็นที่จะต้องพัฒนานะครับอย่างต่อเนื่องและอันที่2คือมีการขยายผลของ ความรู้นะครับทั้งเชิงทฤษฎีและเชิงภาคปฏิบัตินะครับที่จะกระจายออกไปเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ เราก็เลยได้มีการจัดทำโครงการ Grand Master ขึ้นมานะครับโดยใน ปีนี้นะครับเราก็ได้มีการดำเนินการใน2สาขาหลักนะครับของงานฝีมือก็คือ งานถมทองแล้วก็งานผ้าทอมัดหมี่ครับ คราวนี้ เมื่อเราได้ดำเนินการเรื่องนี้แล้วนะครับก็ผลที่ได้จากการดำเนินงานในปีนี้นะครับก็เป็นการมีความประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ ทาง สำนักงานเนี่ยได้มีการจัดทำหลักสูตรนะครับร่วมกับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะครับแล้วก็มีผู้ที่สนใจเข้ามา รับทราบข้อมูลนะครับแล้วก็เรียนรู้เนี่ย ประมาณ 80,000 รายนะครับแล้วก็จากหลักสูตรอันนี้ได้มีผู้ที่เข้ามาลงเรียนนะครับ ใน2สาขานี้จำนวน 147 รายครับ แล้วก็เป็นที่น่ายินดีที่มีผู้ที่ในปัจจุบันเนี่ยสอบผ่านเกณฑ์มาตรฐานของสมรรถนะแล้วนะครับ 60 รายครับ
ส่วนของประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับในส่วนของผู้เข้าอบรมที่เข้ามาอยู่ในโครงการ Grand Master นะคะก็คืออย่างแรกเลยเนี่ยเขาได้เรียนรู้ผ่านบทเรียนออนไลน์นะคะแล้วก็ถ้าเขามีความสนใจที่จะต่อยอดนะคะในเรื่องของความรู้ว่าเทคนิคที่เขาได้เรียนรู้เนี่ยสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงไหมนะคะเขาก็สามารถพัฒนาส่งผลงานเพื่อที่ว่าจะขอ Certificate นะคะเข้ากับในโครงการนะคะนอกจากนี้เนี่ยในโครงการเนี่ยยังมีเวทีให้เขาประกวดแข่งขันนะคะเพื่อท้าทายความสามารถฝีมือของเขาซึ่งคนที่เข้าร่วมโครงการตรงนี้เขาสามารถที่จะเรียนรู้กระบวนการผ่านกลไกทางการตลาดนะคะที่เรียกว่า NFT นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยผู้เข้าอบรมจะได้เรียนรู้วิธีการที่เราจะรังสรรค์ผลงานสร้างสรรค์เนี่ยให้เข้าสู่กลไกทางการตลาดแล้วก็ช่างฝีมือรุ่นใหม่ของบ้านเราเนี่ยก็จะสามารถต่อยอดผลงานจากงาน Craftsman เข้าสู่งานของดิจิทัลได้ค่ะในส่วนของ การที่คนที่เข้าอบรมของเรานะคะแน่นอนว่าเขาเรียนบทเรียนออนไลน์ e-learning นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขามีการทดสอบมีการสอบนะคะเมื่อเขาสอบผ่านแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะเทียบโอนเครดิตนะคะเข้ากับของที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒได้นะคะเพราะว่าตรงนี้ของเรามีระบบ credit bank อยู่นะคะซึ่งผู้เข้าเรียนเนี่ยก็ถือว่าเป็น starter kick off ในกระบวนการที่เขาจะต่อยอดถ้าเขาสนใจจะเรียนจบในระบบปริญญาตรีเนี่ยเขาสามารถเข้าระบบการเรียนแบบระบบ module system ซึ่งนอกจากในความรู้ในส่วนของช่างเนี่ยที่อย่างที่วันนี้เขามีช่างเครื่องถมเขาก็สามารถเรียนรู้เป็นช่างที่ต่อยอดงานเครื่องประดับได้หรือว่าช่างที่ทำเรื่องของผ้ามัดหมี่อย่างเดียวก็อาจจะต่อยอดงานผ้างานออกแบบนะคะรวมไปถึงงานสร้างสรรค์แฟชั่นผลงานสู่แคทวอล์กได้อีกด้วยนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับงานอีเวนต์ดีๆที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ IPM Update ลงแล้วนะคะ ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ